สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ <coughs> ขอ เอาคลิปนั่งไล่นกเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะก็ อธิบายเรื่อง การซ่อมข้าวให้ฟังดีกว่านะครับสำหรับมะลินาปีเท่านั้นนะ สำหรับข้าวนาปีเท่านั้น หรือว่าข้าวไวแสงเท่านั้นนะ นาปังก็ไม่แนะนำให้ซ่อมอยู่แล้วนะครับ ซ่อมไปยังไงก็ออกช้ากว่ากัน10 วัน 5 วันอยู่แล้ว คำว่าออกช้า คือยังไง ออกช้าก็คือซ่อมได้ แต่ไอ้ที่ไม่ได้ซ่อมจะออกก่อน เหลืองก่อน ส่วนไอ้ที่เราไปซ่อมมันก็อาจจะออกเหมือนกันได้เกี่ยวเหมือนกัน แต่อาจจะติดเขียวหน่อย ก็ต้องเกี่ยวปะปนกันไปแล้วกันนะครับ แต่นาปีเนี่ย คุณปลูกไปแล้วนะครับ คุณปลูกไปแล้ว2 เดือนนะครับ1 เดือน2 เดือน คุณปลูกข้าวไปแล้วข้าวขึ้นได้1 เดือน2 เดือน เสียหมดเลยนะสมมุติว่า เนี่ยแปลงนู้นนะแปลงนู้นได้ข้าว แปลงนี้เสียข้าวหมดเลย แล้วก็นาๆๆอย่างนี้เลยเอาสภาพนี้เลย สมมุติว่าข้าว1 เดือนที่คุณเห็นเขียวๆนะเต็มเลยข้าว1 เดือน และไอเนี่ยคือข้าวที่เสีย ก็แนะนำว่า แช่ข้าวหรือเอาข้าวดิบอะหว่านเลยครับหว่านแล้วก็ปั่นกบใหม่นะครับเขาเรียกว่าหว่านสำรวยเขาเรียกว่า หว่านซ่อมสำรวยนะครับบ้านผมเรียกสำรวยแล้วกันนะครับ ก็หว่านไปเลยเนี่ยหว่านเสร็จแล้วคุณก็ปั่นไปเลยนะครับ และ ดูบรรยากาศด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โห เห็นว่าไอ้นู่นโตได้1 เดือนแล้ว อันนี้จะรีบซ่อมรีบทำ อย่าพึ่งครับ ดูข้างบนก่อนครับ ดูฟ้าฝนก่อนเนาะถ้าหว่านไปแล้วฝนตกมันก็ไม่พ้นคำเดิมครับ เน่า ฉะนั้นเอาให้อากาศเปิดดีๆ ค่อยหว่านแก้ไขซ่อมมันยังไงก็ทัน เพราะมะลิ จะปลูกเมษา จะปลูกมกราจะปลูกเดือนไหนก็แล้วแต่ ช้าสุดเดือนสิงหา นะครับ ช้าในที่นี้คืออะไร ช้าก็คือไม่ทันน้ำ น้ำท่วมตาย นะครับ ช้าอีกอย่างหนึ่งก็คือ บำรุงรักษาไม่ถึงข้าวกระรวงเล็ก เข้าใจตรงนี้ไหม ฉะนั้นจะปลูกช้าปลูกเร็ว ออกรวงพฤศจิกาพร้อมกันนะครับ ไม่ใช่ออกรวงพฤศจิกาดิ ออกรวงตุลาประมาณวันที่13ตุลาไล่ไปเนี่ยออกพร้อมกันแล้วไปเกี่ยวเดือนพฤศจิกา เนี่ยพร้อมกัน ไม่ว่าจะปลูกมกรา ปลูกเมษา ปลูกมิถุนาปลูกกรกฎานะครับ ปลูกสิงหาปลูก กันยาเนี่ยออกรวงพร้อมกันนะครับเข้าใจตรงนี้ก่อนฉะนั้น การจะซ่อมข้าวมะลิเนี่ย หาอากาศดีๆแล้วซ่อมสมมุติว่ามันตายอยู่กลางนาเลยครึ่งหนึ่งสมมุติว่าแปลงเนี้ย ริมเนี้ยขึ้นหมดเลยนะครับริมเนี้ยขึ้นหมดเลยแล้วก็ริมนู้นขึ้นหมดเลยแต่ตรงกลางตาย เอาข้าวดิบไปหว่านเลยหว่านแล้วก็ปั่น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 เฉพาะอีตรงที่ตายแล้วก็เอาข้าวไปหว่าน เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาปกติขึ้นมาเท่ากันแล้วก็ตามกันทันด้วย คุณลองโฟกัสดูเพราะว่าผมเคยอธิบายไปแล้วนะ ว่าข้าวจำศีลมันจะเป็นช่วงข้าวจำศีลไอ้คำว่ามันจำศีลเนี่ยครับมันจำศีลรอกัน ในช่วงจังหวะที่มันจำศีลน่ะคือต้นข้าวจะแจ้กันเหลืองส่วนไอ้ที่ตายนั่นแหละคุณเอาไปหว่านซ่อมตรงนั้นแหละ หว่านซ่อม วิธีซ่อมนะครับก็คือไม่ปั่นกบเม็ดข้าวที่หว่านไปก็หว่านเลนหว่านตมแล้วก็ ไม่ใช่นะครับปั่นกบปั่นเลนปั่นตมแล้วก็หว่านข้างบนเพื่อให้เลนมันกบเม็ดข้าวเพื่อป้องกันนกกระจอกเนี่ยเหมือนผมเนี่ยนกกระจอกกินอยู่เนี่ยนกกระจอกนกพิราบกิน นะครับ ก็จะใช้วิธีการหว่านนะครับถ้าดินแห้งก็หว่านกบซ่อมเอานะครับอย่างเช่นตรงเนี้ยดินแห้งแบบเนี้ยเนี่ยอย่างนี้เลยนะดินแห้งแบบนี้ปุ๊บแล้วข้าวมันรอดอยู่นั่นน่ะไอ้ที่เขียวๆน่ะ คือข้าวที่ไม่ได้ตายคุณก็เอาข้าวดิบมาหว่านให้หมดเลยเนี่ยแปลงนาพวกเนี้ยหว่านให้หมดเลยแล้วคุณก็ปั่นกบใหม่เขาเรียกปั่นกบซ่อม นะครับขึ้นพร้อมกันออกพร้อมกันแต่ถ้านามีน้ำล่ะนามีน้ำคุณก็ปั่นก่อนปั่นแล้วก็หว่านบนเลนบนตมนั่นแหละครับ แล้วคุณก็ระบายน้ำออกเท่าที่คุณระบายออกได้ นะครับระบายออกแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวมันก็ เติบโตแต่งตัวทุกอย่างพร้อมกันทุกอย่างไม่มีตรงไหนที่ผิดพลาดกว่ากันเลย นะครับ เนี่ยวิธีแก้วิธีซ่อมไม่ต้องมานั่งดำเดิมให้เหนื่อยครับหว่านข้าวดิบเราลงไปนี่แหละ ฉะนั้น สิงหาครับช้าสุดแล้ว แล้วก็เป็นเดือนที่ดีที่สุดเพราะจำกัดต้นข้าวไม่ให้สูงไม่ให้งามเกินไปก็คือเดือนสิงหานะครับ ถ้าหว่านเร็วกว่านั้นก็ ถ้าไม่ล้มก็ตามนั้นนะครับส่วนใหญ่ล้ม ปลูกก่อนได้ต้นสูงล้ม นะครับปลูกทีหลัง ก็ถ้าช้าจัดจะน้ำท่วมอีก สรุป แล้วแต่พื้นที่ผมก็อธิบายมุมมองในการซ่อมของผม ส่วนนาปังมันซ่อมแบบนี้ไม่ได้นะครับซ่อมยังไงมันก็ออกรวงไม่พร้อมกันแต่ถ้าอยากจะซ่อมจริงๆเป็นคนขยันเป็นคนแบบอยากจะซ่อมอยากจะให้ข้าวมันเต็มนาเต็มแปลงก็ ไม่เกิน20วันครับต้องซ่อมเสร็จแล้ว ก็คือตั้งแต่เริ่มเพาะปลูกมาเนี่ยข้าวตรงไหนเป็นแอ่งตายนะครับก็คือตั้งแต่อายุ15วันเนี่ยจนถึง19วันเนี่ยก็ต้องซ่อมครับซ่อมแล้วต้องไปนั่งดำดำดำก็ไม่ต้องไปดำ ใกล้มันจัดหรอก ดำห่างๆเนี่ยนะครับดำศอกหนึ่งศอกหนึ่งเนี่ยห่างกันศอกศอกเนี่ยเดี๋ยวมันไปเองนะครับเดี๋ยวมันขยับไปถึงกันเองศอกศอกนะครับดำศอกศอกเขาเรียกว่าบ้านผมเรียกว่าดำสามเหลี่ยมครับ ดำให้มันได้มุมสามเหลี่ยมมุมสามเหลี่ยมนะครับจะสวยที่สุดดำมุมสามเหลี่ยมนะ ก็คือคุณจะดำยังไงก็ได้ให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมดำแบบนั้น ดำซ่อมเป็นรูปสามเหลี่ยมเดี๋ยวมันแตกกอเต็มเองครับ ส่วนนาปีหว่านสำรวยอย่างเดียวครับถ้าเสียส่วนใหญ่พวกผมก็จะเริ่มหว่านกัน มิถุนานะครับปลายกรกฎาต้นมิถุนานะครับก็จะเริ่มทำการไถแล้วก็หว่านประมาณปลายมิถุนาต้นกรกฎา แล้วก็ถ้ามันตายหรือว่ามันมีปัญหาหรือว่าข้าวไม่โตหรือว่าต้องมานั่งซ่อมเนี่ยเราก็จะไว้ซ่อมประมาณกลางๆสิงหาหรือประมาณหน้าฝนพอดีนะครับแต่มันต้องซ่อมให้แล้วเสร็จก่อนกันยานะครับ ไม่งั้น ข้าวมันจะจมน้ำเน่าตายหมด ส่วนเรื่องนกก็เหรอครับนกก็อย่างที่บอกนะครับ มันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะถ้าเราหว่านตมหว่านเลนเนี่ย เราก็จะหว่านข้าวให้มันจมตมจมเลนนะครับนกก็จะไม่มองไม่เห็นไม่กิน ส่วนถ้าปั่นกบก็แนะนำว่าปั่นกบนะครับถ้าหว่านแห้งเพราะว่านกก็จะกินเฉพาะไอ้ที่มันมองเห็นนะครับเดินขบวนกินเลยแหละเหมือนผมเนี่ยนกกระจอกเดินกินเลย หลังจาก ฝนมันชะ หน้าเลนออกไปก็เริ่มเห็นเม็ดคราวนี้มันก็เดินกินเพลินเลยครับ ก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับยิ่งลงทุนน้อยก็ยิ่งเครียดน้อย ยิ่งลงทุนเยอะ ก็ยิ่งเครียดเยอะ จุดเครียดของการลงทุนคนสองกลุ่มก็คือไอ้คนลงทุนเยอะเนี่ยมันหวังมากครับ ทำนาหวังผลมาก มันก็จะเครียด แล้วถ้ามันไม่ได้สิ่งที่มันต้องการมันก็จะเครียดแล้วมันก็จะเจ๊งด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็ท้อไปเองส่วนคนที่ทำ ตามเวลาตามกำหนดก็คือไม่ลงทุนเยอะ แล้วก็ไม่ ฉีดยาใส่ปุ๋ยอะไรเยอะแยะคือตั้งเป้าหมายไม่เวอร์เกินไป เรารู้ว่าเราใส่เท่านี้เราจะได้เท่านี้ก็เนี่ยคนที่รู้เขาก็จะไม่ซีเรียสครับ อยากจะมีหนอนมีอะไรปะปลายก็มีไปไม่มีปัญหา ก็หวังผลผลิตไว้แค่นี้นะครับไม่ได้หวังมากไม่ได้ทำส่งประกวดไม่ได้ทำอวดใครนี่ ทำเพื่อเอากำไรนะครับ ถ้าคิดจะทำอวดทำโชว์กันก็ ต้องมีเดิมพันครับถ้าอย่างนั้นถ้าเราพูดถึงการจะทำแบบแข่งขันก็ต้องมีเดิมพันครับไม่งั้นจะไปทำเพื่ออะไร ถ้าพูดอย่างนี้ก็เราก็แค่ทำอธิบายปัญหา อธิบายจุดที่ว่าวิธีแก้ไขยังไงอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ก็คงเข้าใจเรื่องการซ่อมข้าวแล้วเนาะ ก็ถ้านาปีซ่อมได้ตลอดครับช้าสุดก็เดือนสิงหาถ้านาปังก็ไม่เกิน20วันนะครับซ่อมเสร็จแล้วก็หว่านปุ๋ยลงไปด้วยนะครับ ก็โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจะหาว่าพูดมาก พูดยืดยาวก็ คุณก็เลื่อนผ่านไปไม่ต้องดูนะครับ ใครมันจะมานั่งพูด 2-3 คำแล้วรู้เรื่องนะครับ อยากรู้เรื่องแบบนั้นโทรมาคุยจะได้ไม่ต้องมานั่งทำคลิปสุ่มแรนดอมอยู่ว่า แม่งชาวนาอยากรู้เรื่องอะไรวะใครมันจะรู้อะ ทุกวันนี้ทำคลิปก็คือทำเพื่อหาคำถามหาคำตอบอยู่นะทุกวันนี้ ว่าชาวนาต้องการอะไรอ่ะ แล้วทำแล้วจะไปตรงคนกลุ่มไหนกลุ่มไหนก็เหมือนที่อธิบายอ่ะ มีหลายกลุ่มนะครับ ไปก่อนนะครับ